โอ้อาการมันเป็นยังไงครับ บอกอาการหน่อยครับ หนูพร้อมที่จะตกมัน โอ้โห โอ้โหดูผลงานของหมูดาวที่กินเยอะนะคะอ้าวละ อ้าวยังขับถ่ายปกตินะคะอาการไม่น่าเป็นห่วงว้าว <laughs> โอ้ไม่เว้นแม้กระทั่งแม่ สวัสดีค่ะทางเรามีสินค้ามาบริการแล้วนะคะมีหมอนแก้วน้ำ ปากกระเป๋าเสื้อใครสนใจทักมาได้ที่เพจพลายดาวมงคลหรือ Facebook เสรีชนหัวนาคำศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สาม หก ศูนย์ แปด สอง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะมาอยู่กับเราช่องช้างพลายดาวมงคลนะคะบรรยากาศยามเย็นค่ะวันนี้หมูดาวงอแงนะคะวันนี้อิจฉาพี่เดือนนะคะว่าคุณพ่อไปจับพี่เดือน ดูค่ะ วันนี้กินอิ่มมากนะคะวันนี้น้องดาวเรา เอฟ ซี มากันเยอะค่ะต้องขอขอบคุณมากๆนะคะที่รักและเอ็นดู ดาวมงคลนะคะที่แวะมาเยี่ยมเยียนนะคะ ดูค่ะ พี่เดือนเราไปกินน้ำนะคะ กินน้ำ เพราะว่าบรรยากาศตอนนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วนะคะเหมือน ฝนจะตกแล้วนะคะ ดูน้องดาวละค่ะงอนค่ะ งอนให้คุณพ่อนะคะว่าคุณพ่อไปเอาพี่เดือนกินน้ำนะคะ ดูค่ะ ดีดค่ะดีดดีดค่ะดีด เออ เป็นไงครับ อาการมันเป็นยังไงลูก โอ้อาการมันเป็นยังไงครับ บอกอาการหน่อยครับ หนูพร้อมที่จะตกมัน โอ้โห โอ้ เป็นไงครับ กินอิ่มแล้วโวยวายโอ้โห โอ้โห โห จะเป็นพ่อกินของหวานหรือเปล่าคะ คงจะเป็นพ่อกินของหวานนะคะนี่แตงโมวันนี้กินเยอะมากค่ะ ดูค่ะ เบาหวานขึ้นแล้วนะคะตอนนี้หมูอ้วนของเรา นะคะตอนนี้ สงสัยจะเป็นเบาหวานค่ะพอเจอของหวานเข้าไป อยู่ไม่ได้ค่ะ ลุกลี้ลุกลนนะคะตอนนี้ ดูค่ะ อ๋อฮออ๋อฮอ อ๋อฮอนั่งไม่ได้ครับ ผมจุกครับ วันนี้แม่แม่ เอฟ ซี มากันเยอะครับให้ผมกินเยอะ อ๋อฮอ ตุ่ม ตุ่ม ดูค่ะ เออผมนั่งไม่ได้ครับผมต้องนอนเอาครับตอนนี้ผมกิ้งเอาครับ เพราะว่าผมอิ่มมากครับ ต้องขอขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี นะครับวันนี้ที่มาเยี่ยมเยียนผมเอาอาหารมาฝากผมแล้วก็มาป้อนอาหารผมนะครับ โอ้โหโอ้โห เอฟ ซี หลายท่านอาจจะได้ของฝากไปนะคะทั้งดิน ทั้งความดื้อ ความซนของหมูดาวนะคะคงคิดถึงกันอีกนานค่ะ เป็นไรครับเป็นยังไงครับ วันนี้เหมือนฝนจะตกเลยค่ะวันนี้ฟ้าร้องครึ้มฟ้าครึ้มฝน เดี๋ยวเรามาดู ดูผลงานของหมูดาวที่กินเยอะนะคะอ้าวละ อ้าวยังขับถ่ายปกตินะคะอาการไม่น่าเป็นห่วงว้าว <laughs> โอ้ไม่เว้นแม้กระทั่งแม่ โอ้โหไอ้ลูกชายเทวดา โดนไม่เลียวไหมนี่ ฮะ โอ้โหโอ้โหใครบอกให้มาใกล้ผมครับผมกำลังตกมันต้องโทษคุณแม่นะครับโทษผมไม่ได้ โอ้โหเจ้าอะ เอาเอาแสดงมายากลหยุด นั่น หยุด เดี๋ยวนี้ เอ เย่นั่น หยุด มึง เดี๋ยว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 ไปหาไม่เลียวก่อนเดี๋ยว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 โดนเดี๋ยวโดนนั่น อ้าว อ้าว อ้าวเป็นเรื่องแล้วครับ ผมตกมันผมจำหน้าคุณแม่ไม่ได้แล้วครับ ตอนนี้อาการผมน่าเป็นห่วง โอ้โห อือหือ อาการช้างน้อยตกมันมันเป็นอย่างนี้นี่เอง มีตัวอื่นเขาตกมันเหมือนหนูไหมลูกฮะ น่ะดู เชือกอื่นเขาตกมันเหมือนหนูไหมครับ แต่หนูเนี่ยรู้สึกว่าหนูจะตกมันบ่อยมากเลยนะลูก เป็นไงอาการมันเป็นยังไงโอ้โหเตะซ้ายเอาเตะขวา เตะซ้ายเตะขวาเตะหน้าเตะหลังเตะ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  <laughs> ลูกเตะละลัว อืม ฮึ โอ้ไล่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 นะคะไล่ ไล่พี่หลง ไล่พี่ขาวนี่พี่ขาวก็อืม นี่ ชอบมาอยู่ใกล้ๆอ้วนอ้วนก็โวยวายเลยครับ ใครมาอยู่ใกล้ผมผมไล่หมดครับตอนนี้ ผมกำลังหงุดหงิดครับ ผมอิ่มครับผมอยู่ไม่เป็นแล้ว ท้องผมจะแตกแล้วครับ ผมต้องเร่งเผาผลาญไขมันครับช่วงนี้ เพราะผมกินเยอะหยุดหลายวัน คุณแม่ เอฟ ซี มากันเยอะ ผมต้องรีบขยไอ อะไรนะค่ะละลายไขมัน ไงนิ่งนิ่งนิ่งน้องใส่ดิ้นไม่หลุดครับนิ่งมาก ดูนะคะท้องหมูดาวเราจะซูมเข้าไปให้ดูใกล้ๆนะคะดูค่ะ โอ้เดินไม่ได้จริงๆนะคะ เอฟ ซี อ้วนมากกินอิ่มมากค่ะหลงมันถึกแม่ ถอยเลยอย่ามาอยู่ไกลน้องน้องมันโยนดินนั่น ขาวถอย วันนี้เราจะปล่อยให้หมูดาวอยู่ข้างนอก หมูดาวดื้อวันนี้หมูดาวดื้อเราจะให้หมูดาวอยู่ข้างนอกไม่ให้หมูดาวเข้าในบ้าน อยู่ไหม อยู่ข้างนอกไหม อยู่ไหมครับ อยู่ไหมครับนู่นดูดูนู่นแม่แป้งกับพี่เดือนเขาเข้าโรงช้างแล้วนู่นเขาเข้าไปอยู่ในบ้านแล้ว ส่วนหนูแม่จะให้อยู่ข้างนอกทำโทษ ที่โยนดินใส่แม่ อยู่ข้างนอกเลยไม่ต้องเข้าบ้าน
อาละวาดแม้กระทั่งแม่เหรอ
อาละวาดแม้กระทั่งแม่ ไม่ต้องไปเลยอยู่นี่ไม่ต้องเข้าบ้านทำโทษเลยคืนนี้ให้นอนตรงนี้แหละ
ผู้ใดก็บอกว่าลูกชายข่อยแท้ เป็นยังไงล่ะ ย่อยดีกินอ่ะกินดีบ่ล่ะวะ เอฟ ซี ก็เล่นดี
อยู่ตรงนี้เลยไม่ต้องเข้าบ้านเลย
วันนี้มี เอฟ ซี มาทั้งวันอาละวาดเลยจ้า
ไม่ให้เข้าบ้านแล้ววันนี้ ขอโทษยัง ขอโทษแม่ยัง ฮะ
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ
ขอโทษยัง
ไม่ครับไม่ครับไม่ ครับไม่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 ครับ
ขอโทษยัง ขอโทษคุณแม่ไหมครับ
คนกินน้ำเนาะจะให้คนขอโทษได้ไง
ขอโทษไหมครับ ขอโทษครับก่อน ขอโทษครับก่อนเร็ว โอ้ไม่ครับไม่ครับผมกำลังคึกครับใครจะมาห้ามผมไม่ได้ครับช่วงนี้ ใครมาใกล้ผมโดนหมดครับ ไม่เว้นแม้กระทั่งแม่นะครับตอนนี้พี่หลงอย่าเข้ามานะลูกเดี๋ยวโดนลูกหลงนะ
เย้
พี่หลงอย่าเข้ามานะครับ โอ้โห โห ต้องขอโทษ เอฟ ซี ด้วยนะคะที่มาเยี่ยมเยียนแล้วหมูดาวก้าวร้าวใส่ทางเราก็ต้องขอโทษด้วยนะคะเพราะว่าหมูดาวเขายังเด็ก ต้องขอโทษ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะคะ เขายังเด็กยังไร้เดียงสาค่ะยังไม่รู้แม้แต่ตะขอนะคะว่าเวลาเราถือตะขอเขาต้องกลัวเขายังไม่กลัวนะคะต้องขอโทษด้วยนะคะ โอ้โหอยู่อยู่ ผมตกมันครับผมตกมันครับแหมขนาดตกมันยังน่ารักไอ้อ้วนใครจะไปดุให้หนูลงลูก โอ้โห
ไอ้หลงกัดเลยแม่ด้วยหลงกัด
ดู หลงระวังนะลูกน้องกำลังตกมันถอยเลยลูกถอย ระวังนานแม่บอกแล้ว ว่าอย่าเข้าใกล้ช้างกำลังตกมันไปเลย ช้างน้อยตกมันอาละวาดหนูเข้าใกล้อ่ะหนูก็โดนดิ พี่หลงระวังแม่บอกให้ถอยออกมานั่นเห็นไหม ตอนค่ำบทสรุปของนักเลงนะคะ คืออิ่มมากอยู่ไม่เป็นตกมันค่ะ เดี๋ยวเรามาดู ตอนเช้านะคะว่ายังจะซ่ายังจะตกมันได้อีกไหมเพราะว่าตอนเช้า ท้องเริ่ม เริ่มเริ่มยุบแล้วนะคะ เราก็จะมาดูกันว่าตอนเช้าจะโวยวาย จะยังมีเสียงกรีดกราดอีกไหม ต้องขอขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี นะคะที่ช่วยกันกด subscribe กดยอด sub ให้ได้ถึงแสนในวันเกิดของหมูดาวนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ร่วม ทำบุญกับหมูดาวในวันเกิดนะคะเดี๋ยวรอชมคลิปวิดีโอ หมูดาวนะคะงานวันเกิด แล้วบางทีเราอาจจะ ไลฟ์สดให้ เอฟ ซี ได้ดูบรรยากาศของงานวันเกิดของหมูดาวนะคะ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราช่องช้างพลายดาวมงคลและดาวเคียงเดือน Family นะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์สำคัญกับพวกเรามากค่ะขอบคุณค่ะ